อากาศเปลี่ยนแปลงอ่าอากาศเปลี่ยนแปลงปุ๊บจังซี่แดดแน่ ยามยามเว้นแดด ดึกมาหนาว ก็พูดช็อกแล้วกูจะไปทางไหนดีวะในความรู้สึกมันเนาะก็คือคนนั่นแหละครับ เออมันมันเกือบเป็นคุณแม่ครับไม่ไข่ไม่เหี่ยวเลย <laughs> อ่าสำหรับตัวข้าวโพด ไม่ว่าจะเป็นพวกใบม่วงนะครับอ่าจะเป็นตัวของอีสไบออนนะครับอีสไบออนนี่คือหยังก็คือ เปปไทด์พัดผู้จักว่าเปปไทด์พัดคือหยัง เคยกิน แบรนด์บ่ แบรนด์ซุปไก่มันเหมือนเปปไทด์พัดเลยเปปไทด์พัดมันอีกแบบหนึ่งเป็นขวดสีฟ้าอ่าแต่ว่าคันซับของอันนี้นะครับเปปไทด์พัดในที่นี้คือตัวนี้จะเป็นธาตุอาหารรวมอ่าตัวนี้จะเป็น ธาตุอาหารรวมหรือกรดอะมิโนนะครับที่เขาเรียกว่าที่เข้มข้นที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เป็นสารอินทรีย์ตัวนี้บ่แม่นสารเคมีนะครับอ่าความเข้มข้นอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเข้มข้น ก็คือตัวของอีสไบออนนี่เนาะมันซอยอหย่างก็คือ ถ้าเราฉีดไปปุ๊บ ฉีดลงเคยเนี่ยฉีดแผลทั้งใบเนาะ เหมือนเราฉีดฮอร์โมนปกติฉีดไปปุ๊บมันเอาไปกินได้เลย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าก็คือเอาไปทำงานได้เลยแบบบ่ต้องเฮ็ดหยังอ่ะ มันบ่เชิงเขียวปานนั้นตรงเนี้ย อ่า ถ้าว่าเขียวปุ๊บนี่ก็ตอบว่าได้ได้จักสามสี่มือก็ได้ อ่าครับผมอ่ากาทาข้าวโพดมันม่วงเนาะข้าวโพดมันม่วงเขามีการวิธีแก้แก้ปัญหาคือเขาใส่อิสรอนยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรบวกปุ๋ยเกล็ดสูตรได้ก็ได้อ่า แม่นบวกปุ๋ยเกล็ดสูตรได้ก็ได้นะครับแล้วเขาก็ฉีดทับ ฉีดทับข้าวโพดที่มันม่วงเนาะ เพื่ออย่างก็คือเพื่อให้ข้าวโพดมันน่ะได้ฟื้นฟูนะครับตัวนี้จะไปซอยให้ข้าวโพดให้มันฟื้นฟูอ่าต้นข้าวโพดบ่ให้มันม่วงบ่ให้มันช็อกอ่าที่เกิดจากอากาศให้มันปรับสภาพ คงอยู่กับสภาพอากาศปัจจุบันอ่าจะประมาณนี้ครับสำหรับตัวของเอสไบออน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเฮาหว่านปุ๋ยไปทุกปีทุกปีนี่เนาะปุ๋ยมันจะมีการตกค้างกันเนาะ อ่า ตัวนี้ก็จะไปซอยให้มันกินปุ๋ยเก่าๆครับปุ๋ยที่เราเคยวานวาน วานทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับอ่าที่มันที่มันเคยขนาดที่มันย่อยสลายบ่เบิดอ่าตัวนี้ก็จะไปซอยกระตุ้นกระตุ้นให้ พืชมันไปกินปุ๋ยเก่าที่มันตกค้างแล้วก็คือ มันเฮาสามารถลดปุ๋ยได้นำนะครับสำหรับตัวของอิสเบออนเนาะอ่า ก็จะมีประมาณนี้ครับผมของอิสเบออน มีคำถามบ่ครับบัดนี้ มีไหมครับ ขวดจักบาท อ่าปกติหน้าร้านน่าจะแปดร้อยห้าสิบ อ่ามื่อนี้พี่แสนว่าลดให้พิเศษ อ่าเหลือแปดร้อยเศร้าเอ้ยเหลือแปดร้อยแล้วกัน นี่พี่แสนนะ
แม่นครับ
อ่าเหลือแปดร้อยครับผมมือนี้พิเศษนะครับเฉพาะวันงานนะครับแต่ไปถามซื้อหน้าร้านมันคือบ่ได้แปดร้อยแล้วนะเอ้าผมบอกมืองานเด้อแปดร้อยหน้าร้านแปดร้อยห้าสิบแล้วครับมือนี้ลดพิเศษ ครับผม
แม่นครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเสริมน้องไปน้ำแน่ละกันครับ วิธีการฉีดนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องฉีดข้าวโพดมันจะมีต้นสูงต้นเตี้ย ถ้าเกิดว่าเทคนิคการฉีดต้องฉีดต้นเตี้ยนะครับ นึกภาพออกปะ มันจะมีต้นสูงแล้วก็ต้นเตี้ยถ้าเกิดพี่น้องอยากให้มันทอกันเขาเอิ้นว่าแต่งหนา ฉีดต้นเตี้ยๆผ่านไปประมาณแค่สองมือมันเขียวเลย ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจะทอกัน อย่าไปฉีดอย่าอย่าไปฉีดทั้งต้นสูงต้นเตี้ยเลย ถ้าเกิดว่าฉีดต้นสูงน้ำต้นเตี้ยน้ำมันเป็นยังไงครับ มันก็แซงมือไปคือเก่า แม่นครับ ฉะนั้นวิธีการเขาฉีดแต่งหนาฉีดต้นเตี้ยๆบ้านผ่านไปอาทิตย์หนึ่งมันจะสูงเสมอกัน ข้าวโพดเสมอกันดีปะ ดีอ่านี่เป็นเคล็ดลับครับเสริมหนองน้ำเนาะโอเค ยาหนอนครับเชิญครับน้องครับ
ผมอ่าต่อไปก็จะเป็นยาหนอนเนาะ เดี๋ยวผมใส่เวลาบนเลยมันรู้สึกว่าน่าจะหิวเข่ากันแล้วอ่า ตัวนี้ยาหนอนคิวเลียม อยู่บ้านห้องฉีดหนอนใส่เหียง อย่ามาใส่